บทที่ เก้าสิบห้า เพียงแค่โตแล้วเท่านั้น โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี กลับถึงบ้านพักชินสือโอรีบเปิดอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลของหอยทากเอนเทมนอโตรจุสรุมฟีไอดูจากรูปภาพของหอยทากเอนเทมนอโตรจุสรุมฟีไอที่มีการค้นพบก่อนหน้านี้หอยตัวใหญ่ที่เขาให้ปลาทูน่าครีบน้ำเงินเหนือส่งไปที่พืชหินปะการังก็คือหอยชนิดนี้ไม่ผิดแน่นอน อีกอย่างจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตถึงปัจจุบันหอยทากเอนเทมนอโตรจุสรุมฟีไอขนาดใหญ่ที่สุดที่ถูกค้นพบนั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางคือ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร แต่ตัวที่เขาเห็นมีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิลลิเมตร ถือเป็นบันทึกใหม่ในประวัติศาสตร์ แน่นอนว่าต้องมีค่ามาก สิ่งที่มีค่ามากถึงมากที่สุดก็คือ หอยเอนเทมนอโตรจุสรุมฟีไอที่เขาค้นพบนั้นยังมีชีวิตอยู่ มันอาจจะมีตกใจสุดขีดบ้างที่ถูกปลาทูน่าครีบน้ำเงินเหนืออมไว้ในปาก นอกเหนือจากนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาถึงชีวิตอันใด ชินสือโอรีบแผ่พลังโพไซดอนให้กับหอยตัวนั้น เมื่อมันได้รับพลังแล้วก็สงบลงทันทีพอมันโผล่หัวออกจากเปลือกมามองไปรอบๆก็พบว่าพืชหินปะการังรอบตัวนั้นกลับเต็มไปด้วยสาหร่ายทะเล มันดีใจขึ้นมากระทันหันแล้วเริ่มคลานไปกินใบอ่อนสาหร่ายทะเลอย่างกับหอยทาก เท่านี้ชินสือโอก็วางใจได้จากการค้นคว้าของเขาหอยทากทะเลชนิดนี้มีค่ามหาศาลคนไต้หวันเรียกพวกมันว่าทากเศรษฐีเงินล้าน หมายความว่าหากชาวประมงคนไหนสามารถหาหอยทากชนิดนี้พบ ก็สามารถกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ในพริบตานั่นเอง ในท้องตลาดไม่มีการตั้งราคาของหอยทากเอนเทมนอโตรจุสรุมฟีไอชนิดนี้เพราะหาซื้อไม่ได้ประวัติการซื้อขายล่าสุดของหอยชนิดนี้คือปี สองพันหก เป็นการซื้อขายของพิพิธภัณฑสถานธรรมชาติในไมอามี่สหรัฐอเมริกาที่ซื้อหอยชนิดนี้มาจากนักสะสมของคนหนึ่ง เป็นเปลือกหอยทากที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร ซื้อมาในราคา แปดหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เห็นได้ชัดเจนว่าหอยทากเอนเทมนอโตรจุสรุมฟีไอตัวเป็นๆที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนั้นจะมีราคาเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าเป็นราคาสูงเท่าฟ้าก็ไม่ถือว่าเกินไป ตัวนำโชคจริงๆ ชินสือโอพูดถึงปลาทูน่าครีบน้ำเงินเหนือด้วยเสียงทอดถอนใจ หากไม่ใช่ความตระกอละของเจ้าตัวนี้ ตัวเขาก็ไม่คงไม่มีวันได้เจอหอยทากตัวนี้ ว่าแล้วก็แผ่พลังโพไซดอนไปให้กับปลาทูน่าน้อยใหญ่ทั้งหลาย เพื่อเป็นรางวัลด้วย นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ชินสือโอไม่มีอะไรทำจึงเข้าอินเทอร์เน็ต เปิดคิวคิวรูปโปรไฟล์ของเพื่อนสมัยเรียนหลายคนก็เริ่มสั่นดุกดิกไปมา ของเหมาเหวยหลงสั่นถี่กว่าใครเพื่อน ชินโซวอวันหยุดของฉันออกแล้ววันนะวันเด็กจะบินไปหานายที่นั่นถึงตอนนั้นจะไปฉลองวันเด็กกับนายแล้วกัน วันเด็กตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายน มีเวลาเหลือเพียงอาทิตย์เดียวแล้ว นอกนั้นก็ยังมีเพื่อนสมัยมัธยมปลายอีกคน ชื่อหลีเหลยอหมอนี่ทักมาทีไรก็สักแต่ยืมเงิน ถึงแม้จะไม่ได้ขอยืมตรงๆแต่อ่านจากที่เขาพูดว่าตอนนี้ชีวิตของเขาไม่ค่อยราบรื่น ก่อนหน้านี้ได้ลาออกจากงานทำให้ไม่มีเงินใช้แล้วเมื่อได้ยินว่าชินสือโอมีฐานะแล้ว จึงอยากขอเงินมาประทังชีวิตก่อน เมื่อเห็นข้อความนี้แล้วชินสือโอส่ายหัวทันทีเขาไม่ให้ยืมเงินหรอกไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนตระหนี่ความจริงสำหรับเขาในตอนนี้เงินก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น แถมมีพลังโพไซดอนติดตัวอยู่แบบนี้ เขาจะเงินขาดมือได้อย่างไร ทั่วทั้งมหาสมุทรก็คือโกดังของเขา ปลาทูน่าครีบเหลืองปลาทูน่าครีบน้ำเงินเหนือยังมีหอยทากเอนเทมนอโตรจุสรุมฟีไอที่เขาเพิ่งค้นพบอีกปลาพวกนี้ต่างก็มีค่าทั้งนั้นยิ่งไปกว่านั้นในห้องนอนของเขายังมีตราประทับที่เรียกได้ว่าเป็นสมบัติแห่งชาติอยู่ด้วยอีก แต่ว่าเขาในตอนนี้ไม่ควรให้ใครยืมเงิน ขอแค่ให้คนหนึ่งยืมหลังจากข่าวกระจายออกไปแล้วทางเขาต้องลำบากอย่างแน่นอนเพราะชีวิตเพื่อนนักเรียนของเขาต่างก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ประเทศจีนตอนนี้ค่าที่แพงค่าของก็แพงใครบ้างที่จะเงินไม่ขาดมือ ถึงตอนนั้นทุกคนต่างก็มายืมเงินกับเขา เขาจะทำอย่างไร ให้ยืมเหรอ หากให้ยืมทุกคนตัวเขาก็ไม่ใช่มูลนิธิการกุศลแต่หากไม่ให้ยืมอย่างนั้นคงต้องบาดหมางกันแน่ ชินสือโอจำใจตัดใจไม่ช่วยเหลือหลีเหลยอ สมัยมัธยมปลายความสัมพันธ์พวกเขาค่อนข้างดี หลีเหลยอโตมาโดยในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว และเพราะอยู่บ้านนอกด้วยสถานะทางบ้านจึงไม่ค่อยดี แต่ว่าเขาเป็นคนฉลาดสมัยอยู่มัธยมปลายผลการเรียนของเขาสูงพอๆกับชินสือโอ เพราะทั้งสองมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกัน ทำให้ได้มาเป็นเพื่อนกัน หวนนึกถึงเรื่องเก่าในสมัยเรียนมัธยมแล้ว ชินสือโอเริ่มใจอ่อนขึ้นมาจากมัธยมปลายจนถึงตอนนี้เพื่อนที่ติดต่อกันได้ก็มีมากอยู่ แต่เพื่อนที่ยังคุยติดต่อกันบ้างนั้นกลับมีน้อยนัก ในเวลานี้เองขณะที่เขากำลังเลื่อนดูไทม์ไลน์ของเพื่อนๆอยู่นั้นก็เห็นมีคนเขียนคำพูดหนึ่งลงไว้ในไทม์ไลน์ว่า ตอนเขาเก็บกวาดบ้านอยู่นั้นได้เจอกับทหารของเล่นมากมาย ทหารจิ๋วเหล่านั้นมีชีวิตขึ้นมา เอะอะโวยวายว่าจะไปทำสงครามเพื่อจะเอาเครื่องบิน เขาจึงพับกระดาษเครื่องบินให้หลายลำ พวกเขาดีใจมากแล้วยื่นรูปมาอีกใบบอกว่าผู้บังคับบัญชาของเขาหายตัวไป คุณเก่งขนาดนี้ช่วยพวกเขาด้วยเถอะเขาชะงักไปครู่หนึ่งบอกพวกเขาว่าผู้บังคับบัญชาของพวกเธอไม่กลับมาแล้ว ทหารจิ๋วทั้งหลายร้องไห้ถามเขาว่าผู้บังคับบัญชาสละชีพแล้วเหรอ เขาตอบไปเสียงเบาว่าไม่ใช่เขาแค่โตแล้ว เขาแค่โตแล้วชินสือโอจ้องมองหน้าจอด้วยท่าทีจังงัง เสมือนมองเห็นใบหน้าของคนที่เป็นผู้ใหญ่ ใจเย็นเคร่งขรึมบนหน้าจอใบหน้านี้ไม่ได้น่ารังเกียจแต่ว่าไม่หลงเหลือซึ่งความไร้เดียงสาและความไม่ยั้งคิด ทำให้เขารู้สึกไม่อยากยอมรับตัวเองขึ้นมา ทันใดนั้นชินสือโอรู้สึกเศร้าโศกในใจเขาเอามือกุมหัวนั่งขดตัวอยู่บนเก้าอี้ หูจือเป้าจือที่เล่นกันอยู่ข้างๆเมื่อเห็นเขาเป็นแบบนี้ ก็รีบวิ่งเข้ามาเกาะเข่าเขาแล้วยืนขึ้นแล้วแลบลิ้นเลียไปที่ฝ่ามือเขาไปมา เด็กดี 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 ชินสือโอกอดหัวเจ้าสองตัวนี้แล้วลูบไปที่ขนบนคอของพวกมัน หูจือกับเป้าจือก็ใช้ลิ้นเลียไปที่หน้าของเขา ร้องเสียง หงิงหงิง อยู่ในลำคอเสมือนกำลังปลอบใจเขาอยู่ ชินสือโอรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้ว เขาเห็นรูปโปรไฟล์เพื่อนสมัยมัธยมปลายคนหนึ่งคือสวีเจ๋อเหวินออนไลน์อยู่ จึงกดคลิกไปเพื่อทักทาย พี่เหวินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สวีเจ๋อเหวินตอบกลับมาอย่างรวดเร็วว่า ฉินโซ่วอนี่เองเฮ้อจะเป็นอย่างไรได้อีกแรงกดดันจากที่ทำงานเยอะแรงกดดันจากชีวิตก็เยอะจะไม่ไหวแล้ว ได้ข่าวว่านายไปอยู่ที่แคนาดาเหรอ ดูจากไทม์ไลน์นายกลายเป็นเศรษฐีแล้วนี่ เรื่องเป็นมาอย่างไร เศรษฐีอะไรกันก็แค่มาเรียนรู้วิธีเลี้ยงปลาจากคนที่นี่ ชีวิตฝรั่งก็อย่างนี้ชอบสังสรรค์จัดปาร์ตี้อะไรพวกนี้ทำให้ดูเหมือนมีชีวิตที่ดีเออพี่กับหลีเหลยอยังติดต่อกันอยู่ไหม หลีเหลยอเหรอ ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วปีที่แล้วไอ้หมอนี่มายืมเงินฉันห้าร้อยหยวนบอกว่าไม่มีเงินฉลองปีใหม่ จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ทำไมเหรอ เขามายืมเงินกับนายใช่ไหม ให้ตายสิอย่าให้เขายืมเชียวนะไอ้หมอนี่ไม่สู้งานหัวสูงคิดแต่อยากรวยทางลัดได้ข่าวว่าตอนนี้ติดลอตเตอรี่หรืออะไรนี่แหละ ไว้ใจไม่ได้ ชินสือโอฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาในสายตาของเขาหลีเหลยอถือเป็นคนที่น่าจะประสบความสำเร็จที่สุดในบรรดาเพื่อนสมัยมัธยม เพราะบ้านฐานะยากจนเขาจึงเด็กที่วุฒิภาวะโตเกินวัย อีกอย่างหลีเหลยอเป็นคนฉลาดมาก ฉลาดบวกกับลำบากก็ควรจะเท่ากับประสบความสำเร็จ เสียดายที่เขามองคนผิดไปหลีเหลยอกลับเป็นคนที่หนักไม่เอาเบาไม่สู้ไปเสียได้ จากที่สวีเจ๋อเหวินเล่าชินสือโอเพิ่งได้รู้ว่าหลังจากหลีเหลยอเรียนจบปริญญาตรีแล้วได้เปลี่ยนงานมากกว่าสิบบริษัทในเวลาสั้นๆเพียงสี่ปีเท่านั้น และไม่มีงานไหนที่เขาทำงานเกินครึ่งปีด้วย ส่วนมากก็จะลาออกหรือไม่ก็ถูกเชิญออกในช่วงทดลองงาน หนึ่งถึงสอง เดือน หลังจากได้รู้เรื่องเหล่านี้แล้ว ชินสือโอลังเลอยู่พักหนึ่งแล้วติดต่อไปหาเหมาเหวยหลงบอกวิธีการติดต่อหลีเหลยอให้เขาแล้วบอกว่า นี่คือเพื่อนสมัยมัธยมปลายของฉันคนหนึ่ง มาขอยืมเงินฉันฉันไม่สะดวกออกหน้าแกคิดหาวิธีส่งเงินให้เขาสักพันสองพันหยวนนะ เหมาเหวยหลงเข้าใจถึงสถานะของชินสือโอในตอนนี้ จึงพูดอย่างทันทีว่า ได้รอดูนะพอฟ้าสางฉันตื่นนอนแล้วว่าจะจัดการให้แกทันที ที่นั่นยังเป็นตอนกลางคืนอยู่เหรอ ชินสือโอเพิ่งนึกขึ้นได้ พับผ่าสิไอฉินโซ่วอนี่แกเพิ่งรู้ว่าเวลาของพวกเรานั้นสลับกันอยู่หรือว่ายังไง ให้ตายเถอะทางนี้กำลังหลับฝันดีฝันว่าได้แต่งหญิงอยู่เชียว แล้วแกก็มาทำให้โทรศัพท์ดังกริ้งกรางขึ้นมา กูดไนท์ขอให้หลับฝันดี ชินสือโอรู้สึกผิดรีบวางสายปฏิกิริยาเหมาเหวยหลงตอนแรกกับตอนหลังต่างกันมากไป จากประสบการณ์ของเขาหากยังฟังต่อไปเจ้าหมอนี่ต้องเปิดฉากด่าว่าไม่หยุดแน่ จัดการเรื่องนี้เสร็จในใจชินสือโอรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ก็เล่นเน็ตต่ออีกผ่านไปสักพักหูจือและเป้าจือที่เล่นหยอกล้อกันอยู่ก็หูผึ่งแล้ววิ่งออกไปพร้อมกัน ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องอันน่าตกใจของชองอต้าที่ดัง อู้อู้ ขณะที่ชินสือโอกำลังแปลกใจว่าใครระมาหา ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กคนหนึ่งดังมาเข้าหูเขา